และโจทย์ในรอบสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือ สุกี
สุกี้เนี่ยนะไม่ขนามือผมหรอก
้
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ เจ้าแม่แห่งสุกี้น่ะ คือฉันต่างหากเพราะว่าเคล็ดลับของฉันนะก็คือน้ำจิ้มสุกี้ตราสุรี
เพราะว่าเคล็ดลับของผมนั่นก็คือน้ำจิ้มสุกี้ตราสุรี
น้ำจิ้มสุกี้ Suree Suree วัตถุดิบชั้นดี Suree Suree รสชาติถูกใจ ถูกปากคนไทย ทุกมื้อสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ Suree Suree จิ้มได้จิ้มดี Suree Suree อร่อยเพิ่มทันใจ กินสุกี้เมื่อไรให้นึกถึง Suree
นอกจากจะใช้น้ำจิ้มสุกี้ตราสุรีเหมือนกันแล้ว
ก็ยังใช้สูตรกวางตุ้งเหมือนกันอีกด้วย
และผู้ชนะการแข่งขันของเราในวันนี้ก็คือ แย่แย่
สุกี้เมื่อไรให้นึกถึงสุร
เพราะน้ำจิ้มสุกี้ตราสุรีย์ อีร่อยจนตัดสินไม่ลง
Suree ชื่อนี้มีแต่อร่อยเพิ่ม